เหล่าจักรพรรดิทั้ง 9 ใน Solo Leveling สวัสดีครับผม LEELAB ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหากัน ข้อมูลต่อจากนี้มีการสปอยนะครับ ใครที่ไม่อยากโดนสปอยก็ขอให้กดข้ามคลิปนี้ไปก่อน
Let's get 'em for giving yourself, you're giving yourself the best show. They're giving yourself, you're giving yourself the best show. Don't you gotta get.
Solo Leveling ต้นตำรับการ์ตูนรุ่นบุกเบิกแนวฮันเตอร์เก็บเลเวลเหมือนเกม เรื่องราวที่ว่าด้วยซองจินอูฮันเตอร์ rank E ที่อ่อนแอที่สุดในโลก แต่ก็ต้องทำงานเลี้ยงชีพและครอบครัวด้วยการเป็นฮันเตอร์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย จนเขาได้รับพลังที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาให้กลายเป็นฮันเตอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดตลอดกาล ปกติ Solo Leveling เป็นนิยายจากเกาหลี และถูกดัดแปลงมาเป็นมังฮวาเว็บตูน เป็นการ์ตูนเวอร์ชันสีบนเว็บที่เอาไว้เลื่อนอ่านลงมายาวๆ ปัจจุบันมีอนิเมะด้วย ซึ่ง Solo Leveling ได้ถูกจัดทำเป็นรูปเล่ม และเป็นเวอร์ชันสีทั้งเล่ม โดยปัจจุบันมีแปลไทยทั้งหมด 7 เล่ม เจ้าของลิขสิทธิ์ในบ้านเราคือ Phoenix Next ค่ายได้ทำรูปแบบหนังสือออกมาได้มาตรฐานเดียวกับญี่ปุ่น ทั้งคุณภาพการพิมพ์ รูปเล่ม กระดาษที่ใช้ตรงตามต้นฉบับ ตัวปกเป็นกระดาษแบบด้าน ซึ่งมังงะญี่ปุ่นหลายเรื่องใช้กระดาษแบบนี้ กระดาษอย่างดีเทพความรู้สึกพรีเมียม ปกด้านในเป็นสีโทนม่วง ปกด้านในแต่ละเล่มก็จะมีสีต่างกันไป รูปเล่มมีน้ำหนักพอดี สะอาดสวยงาม ด้านในเป็นกระดาษหนามากๆ ไม่ต้องกลัวเลยว่าเปิดแรงแล้วจะขาด เนื้อหาภายในมีการจัดเรียงช่องใหม่ ให้เหมาะสมกับรูปแบบเล่มมากขึ้น ความลื่นไหลตอนอ่านไม่ต่างจากเวอร์ชันเว็บ รายละเอียดการพิมพ์ คมชัด ทั้งภาพ การแปล ตัวอักษร และสี ใครที่ชื่นชอบงานภาพของ Solo Leveling ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นอกเหนือจากมังฮวา ทาง Phoenix Next ยังมีเวอร์ชันนิยาย ซึ่งเป็นต้นฉบับของเรื่องนี้ มีทั้งหมด 13 เล่มจบกับอีกหนึ่งตอนพิเศษ ปกด้านในเป็นกระดาษแบบด้าน จับแล้วไม่มีรอยนิ้วมือ รูปเล่มหนาพอประมาณ ปกด้านในเป็นสีเทา กระดาษด้านในเป็นแบบถนอมสายตา อ่านสบาย รูปแบบคำแปลสละสลวยอ่านง่าย ใครที่อ่านมังฮวามาแล้ว หรือดูจากคลิปข้อมูลในช่องผม ก็สามารถไปซื้อตัวของนิยายมาอ่าน เพื่อเพิ่มเติมเนื้อหาที่ละเอียดกว่าเดิมได้ เพราะเนื้อหาในฉบับมังฮวาหรืออนิเมะมีบางส่วนถูกตัดไปเพื่อความกระชับทำให้ตัวของนิยายที่เนื้อหามันจบไปแล้ว มีความเข้มข้นและสมบูรณ์มากกว่า ส่วนจะซื้อได้ที่ไหนนั้น เดี๋ยวผมมาบอกแหล่งซื้อท้ายคลิปนะครับ ต้นกำเนิดของเหล่าจักรพรรดินั้นต้องย้อนกลับไปในอดีตกาล อีกโลกหนึ่ง ในยุคสมัยที่ยังไม่มีสิ่งใดถือกำเนิด มีเพียงแสงสว่างและความมืด ผู้สมบูรณ์สูงสุดได้แบ่งแยกแสงสว่างให้เป็นทูตแห่งเทพ และแบ่งแยกความมืด สร้างให้เป็นจักรพรรดิทั้ง 8 เหล่าจักรพรรดิที่ตั้งใจทำลายล้างดวงดาวต่างๆ ตามคำสั่งแห่งปฐมกาลและเหล่าทูตที่ตั้งใจจะปกป้องดวงดาวเหล่านั้น ต่างก็เข่นฆ่าทหารของอีกฝ่ายอยู่ร่ำไปไม่รู้จักจบสิ้น หลังสงครามมันยาวนาน ชิ้นส่วนแห่งพลายแสงที่เปล่งประกายที่สุด ผู้เบื่อหน่ายกับการต่อสู้ไม่รู้จักจบ ก็ได้ถามไถ่กับผู้สมบูรณ์สูงสุดว่า เหตุใดจึงไม่ช่วยเหลือข้ารับใช้ ผู้ที่ต่อสู้เพื่อผู้สมบูรณ์สูงสุดบ้างเลย แต่ผู้สมบูรณ์สูงสุดก็ไม่ตอบรับใดๆ เหล่าเศษเสี้ยวพรายแสงจึงได้เข้าใจว่า การต่อสู้ของพวกตนกับเหล่าจักรพรรดินั้น เป็นเพียงแค่ความบันเทิง และผู้สมบูรณ์สูงสุดก็ไม่ต้องการให้การต่อสู้นี้สิ้นสุดลง พูดง่ายๆคือเหล่าจักรพรรดิมีหน้าที่ในการทำลายดวงดาวต่างๆทั่วจักรวาลด้วยความที่เป็นตัวตนที่ถูกสร้างขึ้นโดยผู้สมบูรณ์สูงสุดหรือพระเจ้าทำให้เหล่าจักรพรรดิเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งจนไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเทียบติดเป็นตัวตนที่ครอบครองความแข็งแกร่งอันมหาศาลอีกทั้งยังสั่งสมประสบการณ์การต่อสู้มาอย่างยาวนานทำให้มีแค่เหล่าทูตแห่งเทพหรือเหล่าผู้ครองเท่านั้นที่พอจะต่อกรกับพวกเขาได้จักรพรรดิทั้ง8ตนเป็นตัวแทนของเผ่าพันธุ์ monster ทำให้พวกเขาครอบครองกองทัพ monster อยู่มากมายแต่ก็ใช่ว่าเหล่าจักรพรรดิจะสามารถไปอาละวาดในดาวใดก็ได้ตามใจชอบเหล่าจักรพรรดิเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทวิญญาณพวกเขาไม่มีกายเนื้อทำให้การจะลงไปดาวสักดวงนั้นจำเป็นจะต้องมีภาชนะรองรับหรือก็คือร่างมนุษย์นั่นเองและก็ต้องเป็นมนุษย์ที่เหมาะสมจะรับพลังของตัวเองไว้อีกด้วยทำให้พวกจักรพรรดิในร่างมนุษย์ใช้พลังได้ไม่เต็มที่มากนักถ้าร่างภาชนะตายตัวของจักรพรรดิก็จะตายด้วยเช่นกันแถมยังต้องระวังเหล่าทูตแห่งเทพอีกด้วยทำให้เหล่าจักรพรรดิไม่อยากอาละวาดในโลกด้วยร่างมนุษย์ที่เปราะบางแต่แว่นตา OPHTUS ไม่เปราะบางเหมือนร่างคนหรอกครับ แว่นตาเกมเมอร์รุ่น Spitfire ที่แข็งแรงทนทานไม่ว่าจะตกจะหล่นก็ไร้รอยขีดข่วนเพราะตัวแว่นทำมาจากวัสดุพิเศษเกรดเดียวเครื่องบินรบแถมยังป้องกันแสงจากหน้าจอคอมมือถือใส่เล่นเกมทำงานได้ยาวๆดีไซน์ตัวแว่นเองก็เรียบหรูเน้น mechanic ตรงข้อต่อสามารถตัดแว่นสายตาได้อีกด้วยที่สยามใครสนใจก็ลองเข้าไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เพจ Facebook OPHTUS โดยสามารถใช้โค้ด LEELAB เพื่อรับส่วนลด100 บาทลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เอาละครับมากันที่เหล่าจักรพรรดิแต่ละคนกันดีกว่า จักรพรรดิเงาราชันแห่งมรณาแอชบอนต้องอธิบายถึงชื่อสักนิดครับพวกจักรพรรดิจะมี2ฉายาด้วยกันฉายาหนึ่งสะท้อนถึงลักษณะความสามารถที่เกี่ยวข้องกับเจ้าตัวโดยตรงส่วนอีกฉายาบ่งบอกว่าพวกเขาเป็นผู้นำของกองทัพ monster ประเภทใดหรือเผ่าพันธุ์ใดส่วนทางฝั่งทูตแห่งเทพหรือผู้ครองจะไม่มีชื่อเหมือนจักรพรรดิแต่เหล่าผู้ครองที่มีระดับเทียบเท่าจักรพรรดิจะถูกเรียกว่าเศษเสี้ยวพรายแสงมี8ตนเทียบเท่ากับ8จักรพรรดิในบรรดาเศษเสี้ยวพรายแสงก็มี2คนที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นก็คือเศษเสี้ยวพรายแสงที่เปล่งประกายที่สุดคือคนที่ใช้ประธานโกกุนฮีเป็นภาชนะ และเศษเสี้ยวพรายแสงที่ล้ำเลิศที่สุดก็คือแอชบอนหรือจักรพรรดิเงาในรุ่นก่อนนั่นเองครับเดิมทีแอชบอนไม่ได้เป็นจักรพรรดิตั้งแต่แรกครับเขาเป็นฝั่งทูตแห่งเทพหรือผู้ครองที่คอยปกป้องดวงดาวจากจักรพรรดิเป็นเศษเสี้ยวพรายแสงที่ล้ำเลิศที่สุดก็คือแข็งแกร่งที่สุดในฝั่งผู้ครองท่านผู้ชมจำที่ผมเล่าไปต้นคลิปได้ไหมครับทั้งผู้ครองและจักรพรรดิต่อสู้กันมายาวนานเพียงเพื่อความบันเทิงของผู้สมบูรณ์สูงสุดตราบใดที่ผู้สมบูรณ์สูงสุดยังอยู่สงครามก็ไม่มีวันจบเหล่าเศษเสี้ยวแห่งพรายแสงทั้ง7จึงได้หันคมอาวุธเข้าไปหาผู้เป็นนายเพื่อที่จะยุติสงครามอันไร้ความหมายนี้พวกเขาได้ก่อกบฏขึ้นแอชบอนเศษเสี้ยวพรายแสงที่ล้ำเลิศที่สุดและเป็นคนที่จงรักภักดีต่อผู้สมบูรณ์สูงสุดมากที่สุดทูตแห่งเทพเพียงผู้เดียวได้ลุกขึ้นต่อต้านการกบฏนี้แต่เพราะความร่วมมือกันของเหล่าทูตทั้ง7ตนทำให้แอชบอนที่สู้อยู่คนเดียวต้องพ่ายแพ้จนแอชบอนคิดว่าทุกอย่างมันจบสิ้นเสียแล้วแต่ทว่าเขากลับลืมตาตื่นขึ้นมาในความมืดและได้เข้าใจว่า ผู้สัมบูรณ์สูงสุดได้แอบซ่อนพลังอันน่าพิศวงไว้ในตัวเขา มันก็คือพลังที่เปลี่ยนให้เขากลายเป็นจักรพรรดิเงา และพลังในการอัญเชิญวิญญาณของสิ่งมีชีวิตที่ตายออกมานั่นเองครับ แอสบอร์นได้นำกองทัพใหม่มุ่งหน้าสู่สมรภูมิ แต่ทว่าเมื่อกลับมาถึงทุกอย่างก็จบสิ้นเสียแล้ว เศษเสี้ยวพรายแสงทั้ง7ได้จับจักรพรรดิเลเกียไป และได้สังหารผู้สัมบูรณ์สูงสุดไปแล้ว ก่อนยกตัวเองขึ้นเป็นเทพ และเปลี่ยนชื่อตัวเองใหม่ให้กลายเป็นผู้ครอง พวกเขาใช้เครื่องมือที่เปลี่ยนไปด้วยพลังของผู้สัมบูรณ์สูงสุดในการโจมตีเหล่าจักรพรรดิ แล้วสมดุลแห่งอำนาจก็พังทลายลง เหล่าจักรพรรดิได้ตระหนักถึงความร้ายแรงที่กำลังเผชิญ แอสบอร์นจะใช้โอกาสนั้น ยื่นมือเข้าหาเหล่าจักรพรรดิ เหล่าจักรพรรดิจึงต้องร่วมมือกับแอสบอร์นเพื่อต่อต้านเหล่าผู้ครอง นับจากนั้นแอสบอร์นจึงไม่ใช่ทั้งเศษเสี้ยวพรายแสง ไม่ใช่ทั้งทูตแห่งเทพ แต่อยู่ในกลุ่มของจักรพรรดิทั้ง 9 ในฐานะจักรพรรดิเงา และต่อสู้มาอย่างยาวนาน แอสบอร์นเคียงบ่าเคียงไหล่ไปกับกองทัพแห่งความตาย โดยมีจักรพรรดิมังกรเป็นผู้นำ ทำให้เหล่าผู้ครองไปจนถึงจักรพรรดิต่างก็หวั่นเกรงในพลังของแอสบอร์น จักรพรรดิทั้งสองตนที่หวาดกลัวในแอสบอร์นนั่นคือราคานและบารัน ได้รวมพลังกันแทงข้างหลังแอสบอร์น ไม่ว่าแอสบอร์นจะต่อสู้กับราคานและบารันได้ไม่ยากนัก แต่กองทัพของแอสบอร์นก็ได้รับความเสียหายหนักจนเกือบแตกพ่าย ราคานได้หลบหนีไปหลังจากทรยศแอสบอร์น ส่วนบารันต้องชดใช้สิ่งที่ตนก่อและโดนแอสบอร์นสังหาร เหล่าเสือเสี้ยวพรายแสงทั้ง7ได้มาขออภัยโทษต่อแอสบอร์น พวกเขากล่าวว่าที่สังหารผู้สัมบูรณ์สูงสุดและแอสบอร์นนั้นเพียงเพื่อยุติสงคราม แอสบอร์นที่รู้สึกสับสน เขาเรียกร้องให้เหล่าผู้ครองฆ่าตัวเขาไปด้วยซะเลย สงครามจะได้จบสิ้น แต่ทางฝั่งผู้ครองไม่ได้ต้องการทำอย่างนั้น พวกเขาแค่อยากยุติการต่อสู้นี้ลงแค่นั้น แอสบอร์นไม่ได้พูดอะไรก็จริง แต่เขาคงคิดแหละครับ ว่าตอนนี้ผู้ที่เขารับใช้อย่างผู้สัมบูรณ์นั้นก็ตายไปแล้ว พวกผู้ครองแค่อยากจบสงครามที่ไร้เหตุผลนี้ และไม่ต้องการต่อสู้กับแอสบอร์นแต่อย่างใด ซึ่งทุกอย่างมันก็สมเหตุสมผลแล้วครับทำให้แอสบอร์นในตอนนั้นไร้เป้าหมาย นึกออกอย่างเดียวก็คือไปล้างแค้นจักรพรรดิราคานที่ทรยศเขาและหลบหนีไป ซึ่งแอสบอร์นก็ได้แค่ทำลายกองทัพของราคานไปแค่นั้น ไม่ได้จัดการตัวของราคานสำหรับแอสบอร์นราคานไม่ได้ถือเป็นปัญหาเลยครับ แอสบอร์นจึงออกจากสงครามเพื่อซ่อนตัว และสร้างกองทัพเงาขึ้นมาใหม่ ไม่นานเหล่าผู้ครองก็ชนะจักรพรรดิเหล่าจักรพรรดิจึงหลบหนีไปซ่อนตัวเพื่อรักษาตัวเอง แอสบอร์นที่ไม่มีที่ไปจึงได้ที่จะกลับมาหาเหล่าจักรพรรดิอีกครั้ง เขาได้รับการต้อนรับอย่างดีจากจักรพรรดิมังกร เนื่องจากกำลังขาดแคลนกำลังพล หลายศตวรรษต่อมาเหล่าจักรพรรดิก็ได้โจมตีโลกมนุษย์ทำให้ผู้ครองเข้ามาสู้กันที่โลกมนุษย์ แอสบอร์นก็ติดตามพวกจักรพรรดิไปด้วย แต่เขาไม่ได้อยากต่อสู้ในสงครามอีกแล้ว เป้าหมายใหม่ของแอสบอร์นณตอนนั้นคือ เขาแค่อยากหาสถานที่ที่ตัวเองจะได้พักผ่อนและไม่วุ่นวาย ในขณะเดียวกัน เขาก็เริ่มหาภาชนะที่จะมารับช่วงต่อจักรพรรดิเงาแทนเขา จอมเวทที่เก่งที่สุดซึ่งทำงานให้กับจักรพรรดิตนหนึ่งก็ได้ยื่นข้อเสนอให้แก่แอสบอร์นว่าเขาจะหามนุษย์ที่เหมาะสมมาให้ จอมเวทที่ถูกเรียกว่าผู้ออกแบบ คนที่สร้างระบบให้ซงจินอู level up นั่นเองครับ ผู้ออกแบบต้องการจะช่วยแอสบอร์นโดยมีค่าตอบแทนคือการทำให้เขาเป็นอมตะชั่วนิรันดร์แต่ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตใดๆ ก็ไม่อาจเป็นภาชนะที่สามารถรับมือกับความตายด้วยระบบที่ตัวเองสร้างขึ้นมาได้ ผู้ออกแบบได้ตามหามนุษย์ที่เหมาะสมกับพลังของแอสบอร์นอย่างไร้จุดหมาย ผู้ที่มีการตอบสนองต่อพลังเวทสูง ผู้ที่มีร่างกายดีเลิศอันเหนือชั้นกว่าใคร และผู้ที่มีพลังใจแข็งแกร่ง การตามหาคนเหล่านั้นไม่ง่ายเลย ระหว่างนั้นก็ได้มีมนุษย์ผู้หนึ่งที่อยู่เหนือการวางแผนของผู้ออกแบบ ผู้ที่เกินการคาดการณ์และหลุดกรอบที่ตั้งไว้ ก็เกิดสะดุดตาแอสบอนเข้า แม้จะเป็นผู้ที่อ่อนแอ แต่เมื่อใดที่อยู่ใกล้ความตายที่สุด ก็ดิ้นรนสุดชีวิตจนรอดพ้นจากความตาย แอสบอนเห็นสิ่งนั้นในตัวเด็กหนุ่ม แม้ผู้ออกแบบจะคัดค้าน แต่แอสบอนก็ได้เลือกซองจินอูให้เป็นผู้สืบทอดของเขา โดยเหตุผลที่จินอูโดนทรยศโดนหักหลังอะไรพวกนั้นนะครับ มันเป็นเหตุผลรองไปเลยครับ เพราะแอสบอนเนี่ยได้ปล่อยวางเรื่องพวกนั้นได้หมดแล้ว เขาไม่ได้บังคับให้จินอูต้องไปล้างแค้นจักรพรรดิราคารแทนเขาด้วย หรือต้องเป็นจักรพรรดิเงาแบบเขา หรือต้องเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง การที่แอสบอนให้อิสระจินอู แสดงว่าเขาเนี่ยปล่อยวางทุกเรื่องไปแล้วนั่นเอง หลังจากที่จินอูเริ่มเข้ากับพลังของแอสบอนราวเลเวล 100 แอสบอนก็ได้ปลดผู้ออกแบบออกจากการดูแลระบบ และมอบหัวใจสีดำให้แก่จินอู คือตามแผนที่ผู้ออกแบบได้รับมอบหมายมา คือต้องหาร่างภาชนะให้กับแอสบอนยึดครอง เพื่อที่เขาจะได้ลงมาช่วยสู้กับผู้ครองบนโลกได้ แต่แอสบอนไม่มีความตั้งใจที่จะควบคุมร่างของจินอูแต่แรกแล้ว เขาแค่ต้องการโอนพลังให้จินอูเอาไปใช้ทำให้แอสบอนทรยศผู้ออกแบบ และปล่อยให้จินอูทำตามอิสระ ในเหตุการณ์ที่จินอูโดนราคารสังหาร เขาได้ปรากฏตัวในโลกที่จินอูสร้างขึ้นจากพลังของแอสบอนทำให้ทั้งคู่ได้พูดคุยกัน แอสบอนบอกว่าการที่เขาได้เจอกับจินอู คือช่วงเวลาที่เขารอคอยมากที่สุด เขาจึงได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้จินอูฟัง ทั้งเรื่องราวความเป็นมาของจักรวาล รวมถึงเรื่องราวของตัวเขาเอง และเสนอทางเลือกสองทางให้แก่จินอู นั่นคือเลือกที่จะอยู่ในโลกนิมิตแห่งนิรันดร์และมีความสุข หรือจะกลับไปโลกความจริงเพื่อไปหยุดพวกจักรพรรดิ แน่นอนว่าจินอูเลือกอย่างหลัง แอสบอนที่ได้บรรลุเป้าหมายของตัวเอง ก็ได้จากไปยังสถานที่อันแสนสงบที่ตนปรารถนาตลอดไปทำให้จักรพรรดิเงารุ่นที่ 2 ก็คือซองจินอูนับตั้งแต่นั้น ส่วนรุ่นที่ 3 ก็คือซองซูโฮ ลูกของซองจินอูนั่นเองครับ จักรพรรดิแห่งความพินาศ ราชาแห่งมังกร แอนทาเรส แอนทาเรสเป็นจักรพรรดิที่แข็งแกร่งที่สุดในเหล่าจักรพรรดิ เนื่องจากแอนทาเรสถูกสร้างขึ้นเพื่อทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย เขาจึงสนุกไปกับการกวาดล้างเผ่าพันธุ์ต่างๆ เขายังเหยียดหยามเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่อ่อนแอทำให้เขาสังหารมนุษย์นับล้านได้โดยไม่ลังเล แอนทาเรสจะให้เกียรติเมื่อเขาเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้น ในอดีตกาลแอนทาเรสเคยร่วมต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับแอสบอน รวมถึงจักรพรรดิคนอื่นๆ ในสงครามกับเหล่าผู้ครอง เมื่อสงครามดำเนินไปจนฝั่งจักรพรรดิได้เปรียบ แอนทาเรสได้เริ่มหวาดกลัวในพลังของแอสบอนทำให้เขาสั่งราคารและบารันให้ไปลอบโจมตีแอสบอน แต่แผนการก็ไม่สำเร็จทำให้บารันถูกแอสบอนจัดการ แถมราคารยังต้องหลบหนี หลังจากที่แอสบอนหายตัวไปจากสนามรบ พวกผู้ครองก็สามารถเอาชนะเหล่าจักรพรรดิได้ทำให้แอนทาเรสต้องสั่งถอยทัพ และบังคับให้เหล่าจักรพรรดิที่รอดชีวิตไปซ่อนตัว ไม่นานจากนั้นแอสบอนก็กลับมา และถามกับแอนทาเรสว่าเขายังเข้าร่วมกับเหล่าจักรพรรดิได้อีกไหม เนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้ที่เหล่าจักรพรรดิอ่อนกำลังลงมาก เพราะจักรพรรดิบารันโดนฆ่าตาย เลเกียโดนผู้ครองจับตัวไป ส่วนราคารก็กำลังหลบหนี ที่เหลือกำลังพักฟื้นทำให้แอนทาเรสรับแอสบอนเข้ามาเป็นกำลังเสริมด้วยความยินดี หลายศตวรรษต่อมาในช่วงที่สงครามระหว่างผู้ครองและจักรพรรดิเริ่มขึ้นบนดาวโลก แอนทาเรสไม่สามารถร่วมต่อสู้ได้ เพราะเขายังหาร่างภาชนะที่รองรับพลังของเขาไม่ได้ทำให้แอนทาเรสได้แต่รออยู่เบื้องหลัง ไม่นานหลังจากที่จินอูได้ไล่สังหารเหล่าจักรพรรดิคนอื่นๆทำให้เอนทาเรสได้รู้ว่าจักรพรรดิเงาได้ทรยศตน เขาจึงตัดสินใจที่จะจัดการกับภาชนะของแอสบอนอย่างซองจินอู โดยเขาได้เตรียมกองทัพมังกรของเขาไว้พร้อมแล้ว หลังจากที่แอนทาเรสได้ภาชนะที่เหมาะสม เขาเข้ามาที่โลกผ่าน gate ขนาดใหญ่ในแคนาดา และพบกับ hunter rank S ของแคนาดาอย่างเจมส์มิลส์ เมื่อไม่พบจินอู เขาจึงเผาเจมมิลจนกลายเป็นเถ้าถ่าน และปลดปล่อยกองทัพของเขาลงบนพื้นโลก ทำลายล้างประเทศต่างๆ รวมถึงสังหารผู้คนไปนับล้าน โดยหวังจะล่อให้จินอูออกมา จินอูได้ปรากฏตัวต่อหน้าเอนทาเรสทำให้ทั้งสองต่อสู้กัน และเอนทาเรสก็ได้พ่ายแพ้ เพราะจินอูร่วมมือกับผู้ครอง และสามารถสังหารเอนทาเรสลงได้ แต่เพราะความเสียหายที่เอนทาเรสได้ทำไว้กับโลก จินอูจึงอยากให้ผู้ครอง ย้อนเวลากลับไปเมื่อ 10 ปีก่อนอีกครั้ง ผมจะอธิบายในส่วนนี้สักนิดครับ ย้อนกลับไปหลังจากที่จักรพรรดิพ่ายแพ้ผู้ครอง พวกเขาเลยมาเก็บตัวฟูมฟักพลัง รวมถึงภาชนะที่โลกมนุษย์ จากนั้นพวกมันก็ทำลายผู้คนบนโลก เหล่าผู้ครองจับการเคลื่อนไหวของเหล่าจักรพรรดิได้ในยามที่สายเกินไปแล้ว แม้จะส่งกำลังพลมาช่วย แต่ในตอนนั้นทุกอย่างบนโลกก็โดนพังทลายและจบสิ้นไปแล้ว เพื่อแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ผู้ครองจึงได้ใช้เครื่องมือต้องห้ามของผู้สมบูรณ์สูงสุด เครื่องมือเทพ จอแห่งสังสาระที่สามารถย้อนเวลากลับไปได้กว่า 10 ปี แต่โลกมนุษย์นั้นอ่อนแอเกินกว่าจะเป็นสมรภูมิระหว่างผู้ครองและจักรพรรดิ โลกมนุษย์ที่ไร้ซึ่งพลังเวทไม่สามารถทนต่อมหาสงครามได้เหล่าผู้ครองจึงได้ตัดสินใจในท้ายสุดว่า อย่างน้อย หากไม่สามารถช่วยชีวิตได้ทั้งหมด ก็ขอแค่บางส่วนรอดชีวิต แล้วสืบสานโลกนี้ต่อไปก็ยังดี สิ่งที่เรียกว่า hunter จึงถือกำเนิดขึ้น แต่การย้อนเวลาโดยใช้จอกสังสาระนั้น มันไม่ได้ย้อนแค่ครั้งเดียว แต่หลายครั้ง โลกใบนี้ล่มสลายซ้ำไปซ้ำมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว แม้ไม่อาจทวนกระแสเวลาได้ แต่สิ่งมีชีวิตระดับสูงเหล่าจักรพรรดิจะมีความทรงจำเดิม แม้เวลาจะย้อนกลับไปทำให้พวกจักรพรรดิจำเหตุการณ์ทั้งหมดได้ แอนทาเรสย้อนเวลากลับมาอีกครั้ง ตามคำขอของจินอูที่ให้ผู้ครองช่วยเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อฟื้นฟูโลก แอนทาเรสจำไทม์ไลน์ที่ตัวเองพ่ายแพ้ได้ แต่เขาก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร จักรพรรดิคนอื่นๆก็ย้อนเวลากลับมาด้วยทำให้จินอูไล่สังหารเหล่าจักรพรรดิคนอื่นๆอยู่ แม้แอนทาเรสจะรับรู้ แต่เขาก็ได้แค่รอจินอูอยู่ที่พำนักของตัวเองเท่านั้น 27 ปีต่อมา เอนทาเรสเป็นจักรพรรดิเพียงคนเดียวที่เหลือรอด จินอูได้มาหาเขาถึงหน้าบ้าน แอนทาเรสจึงเปิดใช้งานพลังที่แท้จริง และซัดใส่กับจินอู เขาได้พ่ายแพ้กับจินอูอีกครั้ง และเป็นอันสิ้นสุดบทบาทของเขาลง จักรพรรดิเพลิงขาว ราชาแห่งอสูร บารัน บารันต่อสู้กับผู้ครอง ร่วมกับจักรพรรดิคนอื่นๆ เขาได้รับคำสั่งจากเอนทาเรสให้ลอบโจมตีใส่แอสบอน แต่มันกลับล้มเหลว เขาโดนแอสบอนสวนกลับ และตกอยู่ในสภาพที่ต่อสู้ไม่ได้ แอสบอนถามเขาด้วยความโกรธเคือง ว่าเหตุใดบารันถึงทรยศเขา แต่บารันไม่เต็มใจบอกความจริง ว่าเขาแค่รับคำสั่งมาอีกที เขาไม่ตอบคำถามแอสบอน และได้แต่แสยะยิ้มให้ แอสบอนจะได้สังหารบารันทิ้ง 10 ปีหลังจากที่เหล่าผู้ครองได้เริ่มแผนการเตรียมโลกให้พร้อมสำหรับสงครามกับเหล่าจักรพรรดิ ผู้ออกแบบได้สร้างร่างโคลนของบารันขึ้นมาอีกครั้ง และให้มันทำหน้าที่ปกครองหอคอยอสูร100 ชั้น เป็นภารกิจที่ให้จินอูขึ้นไปพิชิต และเป็นอันสิ้นสุดบทบาทของเขา จักรพรรดิเขี้ยว ราชาแห่งสัตว์ร้าย ราคาน ราคานเป็นตัวตนที่มีนิสัยดุร้าย แต่เขานั้นขี้ขลาด หวาดกลัวตัวตนที่แข็งแกร่งกว่า และเน้นต่อสู้เป็นกลุ่ม เขาได้รับคำสั่งจากแอนทาเรสให้ไปลอบโจมตีใส่แอสบอนร่วมกับบารัน แต่เมื่อเขาเห็นว่าการโจมตีไม่ได้ผล ราคาเลยเลือกที่จะหลบหนีทันที และทิ้งบารันให้ตายด้วยน้ำมือของแอสบอน เขาหนีไปหลบซ่อนตัวตามมิติต่างๆ เพื่อไม่ให้แอสบอนหาเจอ ราคาลงมาฟูมฟักกองทัพที่ดาวโลก เขาได้รับข่าวว่าแอสบอนได้มาพักฟื้นที่ดาวโลกเช่นกัน ราคาจะออกตามหาร่องรอยของแอสบอนเพื่อจัดการเขา ในขณะเดียวกัน ราคาเองก็ต้องการที่จะยุติสงครามระหว่างผู้ครอง เขาเลยไล่ฆ่ามนุษย์ที่เป็นภาชนะของผู้ครอง โดยร่วมมือกับจักรพรรดิอีก2คน นั่นคือจักรพรรดิน้ำแข็งและจักรพรรดิโรคระบาด ราคาและพรรคพวกได้ลงมือสังหารคริสโตเฟอร์รีดหนึ่งในฮันเตอร์ระดับชาติที่เป็นภาชนะของผู้ครอง ไม่นานเขาก็ได้รับรู้ว่าแอสบอนนั้นมีภาชนะเรียบร้อยแล้ว และเขารู้ว่าถ้าฆ่าภาชนะได้แอสบอนจะต้องตายด้วย เขาจึงร่วมมือกับจักรพรรดิอีก2คนเช่นเดิม ในการที่จะสังหารจินอูที่เป็นภาชนะ ราคานปรากฏตัวออกมาในเกตยักษ์ณกรุงโซล เขาจัดการโทมัสอังเดรและเลนนาร์ดนีมานลงได้ ก่อนที่ราคานและสองจักรพรรดิจะรุมโจมตีใส่จินอู เขาใช้กรงเล็บแทงทะลุหัวใจจินอูได้สำเร็จ แต่การฆ่าจินอูกลับเป็นการปลุกพลังที่แท้จริงของจักรพรรดิเงาให้ตื่นขึ้น ราคานตื่นตระหนกกับเหตุการณ์นั้น เขาจึงพยายามที่จะฆ่าจินอูอีกครั้ง ก่อนที่พลังจะตื่นอย่างสมบูรณ์ แต่แผนการดังกล่าวกลับถูกหยุดไว้โดยซองอิลฮาวาน พ่อของจินอู ราคาที่เห็นว่าพลังของจักรพรรดิเงากำลังตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ ทุกอย่างมันสายไปแล้ว เขาจึงใช้เกตวาร์ปเล่นหนีไปทันที แต่จินอูก็ยังตามเข้ามาได้ ราคานไม่รอช้าที่จะกราบขอร้องจินอูให้ไว้ชีวิต จินอูได้เสนอเงื่อนไขว่าถ้าราคานรอดจากการโจมตีของเขาทั้งหมด5ครั้ง เขาจะไว้ชีวิต ราคานที่คิดว่าจินอูดูถูกเขาเกินไป เขาจึงแปลงร่างเข้าสู้ทำให้ราคานพ่ายแพ้และตายไป และเป็นอันสิ้นสุดบทบาทของเขาลง จักรพรรดิน้ำแข็ง ราชันแห่งมนุษย์หิมะ จักรพรรดิน้ำแข็งได้ตามหาร่องรอยของแอสบอนบนโลกมนุษย์เช่นกัน ระหว่างทางเขาได้เจอกับราคานบนเกาะเชจู ทั้งคู่เห็นพ้องต้องกันที่จะยุติสงครามระหว่างผู้ครอง พวกเขาเลยร่วมมือกับราคานในการไล่เก็บภาชนะของผู้ครอง ระหว่างที่จักรพรรดิน้ำแข็งอยู่ที่อเมริกา เขาได้รับข่าวสารจากจักรพรรดิยอร์กมุนว่ามีหนึ่งในภาชนะของผู้ครองเศษเสี้ยวพรายแสงที่เปล่งประกายที่สุดอยู่ที่เกาหลี ซึ่งก็คือประธานโกกอนฮี ระหว่างที่ทั้งสองจักรพรรดิกำลังแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ซองอิลฮาวานก็ได้เข้ามาโจมตีทั้งคู่ด้วยหวังฆ่า แต่ทั้งสองจักรพรรดิก็หนีรอดมาได้ จักรพรรดิน้ำแข็งปรากฏตัวที่กรุงโซลและได้สังหารโกกอนฮีได้สำเร็จ แต่เขาก็ต้องปะทะกับจินอู เขาจึงได้รู้ว่าจินอูคือภาชนะของแอสบอนด้วยการถ่วงเวลาจากเวทน้ำแข็ง เขาจึงหลบหนีจากจินอูไปได้ จักรพรรดิน้ำแข็งกลับมาบอกข่าวเกี่ยวกับจินอูกับจักรพรรดิอีก4ตน ให้มาร่วมมือกันจัดการจินอู เพราะเป็นหนทางเดียวที่จะสังหารแอสบอนลงได้ แต่จักรพรรดิยอกมุนกับจักรพรรดิทานักนั้นไม่เห็นด้วยเพราะหวาดกลัว มีแค่ราคารกับจักรพรรดิโรคระบาดเท่านั้นที่ร่วมด้วย แน่นอนว่าการต่อสู้กับจินอูนั้นเหมือนจะไปได้ด้วยดี จักรพรรดิน้ำแข็งได้ทำให้จินอูเสียสมาธิ แม้ราคาจะสังหารจินอูได้ แต่มันก็ทำให้พลังของจักรพรรดิเงาตื่นขึ้น จักรพรรดิน้ำแข็งและราคารจึงร่วมมือกันฆ่าจินอูอีกครั้ง แต่ทั้งคู่ก็ถูกซองอิฮาวานขัดขวาง ราคาเลยหลบหนีไป ทิ้งให้จักรพรรดิน้ำแข็งรับมือกับอิฮาวานและซงจินอูเพียงลำพัง จนเขาพ่ายแพ้และตายไป เป็นอันสิ้นสุดบทบาทของเขาลง จักรพรรดิแห่งโรคระบาด ราชินีแห่งแมลง เคเรชา หลังจากต้องพักฟื้นจากสงคราม เคเรชาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มาพักฟื้นและฟูมฟักกองทัพที่โลก แม้เธอจะมีนิสัยโหดร้าย แต่เธอก็รักมอนสเตอร์แมลงแบบแม่กับลูก เคเรชาร่วมมือกับจักรพรรดิคนอื่นในการจัดการกับเหล่าภาชนะของผู้ครอง หนึ่งในนั้นคือคริสโตเฟอร์ รีด หลังจากนั้นตัวของเธอ จักรพรรดิน้ำแข็งและราคารก็ร่วมมือกันจัดการจินอู เธอหยุดการโจมตีจากเบและกองทัพแมลงเงาได้ แม้เธอจะพยายามใช้พิษในการจัดการจินอู แต่มันก็ไร้ผลกับเขา ทำให้เคเรชาถูกสังหารทันที และเป็นอันสิ้นสุดบทบาทของเธอ จักรพรรดิร่างเหล็ก ราชันแห่งมนุษย์ปีศาจ ทานัก ทานักเปิดตัวในการร่วมมือกับเหล่าจักรพรรดิเพื่อสังหารคริสโตเฟอร์ รีด แต่เมื่อจักรพรรดิน้ำแข็งขอให้ทานักร่วมมือจัดการกับจินอู เขากลับปฏิเสธ พร้อมให้เหตุผลว่าการเป็นศัตรูกับจักรพรรดิเงามันเป็นการฆ่าตัวตาย เขาจะรอโจมตีพร้อมกับเอนทาเรส เมื่อเอนทาเรสบุกมายังโลก ทานักก็ได้มากับเขาด้วย เขาเผชิญหน้ากับโทมัสอังเดร ด้วยความที่หยิ่งทะนงและดูถูกโทมัส ทำให้ทานักไม่รู้ตัวเลยว่า โทมัสได้เตรียมแผนรับมือเขาไว้แล้ว ด้วยการเสริมกำลังของกองพลเงาจากเบและเบลเลียน ทานักที่รู้ตัวว่าตัวเองติดกับ เขาพยายามต่อกระแสจิตไปหาเอนทาเรส แต่สัญญาณกลับโดนขัดขวางโดยทักซ์ ด้วยความโมโหกับกลอุบายของจินอู เขาจึงพุ่งเข้าใส่พวกโทมัสหมายมั่นจะเอาชีวิต แต่มันก็ไม่ไหว ด้วยกำลังที่ต่างชั้นกัน ทำให้เขาโดนสังหาร และเป็นอันสิ้นสุดบทบาทของเขาลง จักรพรรดิแห่งปฐมกาล ราชันแห่งยักษ์ เลเกีย หลังจากผู้สมบูรณ์สูงสุดถูกเหล่าผู้ครองรุมฆ่าตาย ทำให้สงครามกับเหล่าจักรพรรดิฝ่ายผู้ครองได้เปรียบอย่างมาก หนึ่งในจักรพรรดิอย่างเลเกียโดนผู้ครองจับตัวไป และถูกขังไว้โดยมีโซ่ดูดมานาควบคุม หลายปีต่อมาผู้ครองได้เริ่มส่วนหนึ่งของแผนการสุดท้าย ในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับโลกมนุษย์ด้วยมานา เพื่อให้โลกไม่ถูกทำลายระหว่างการต่อสู้กับจักรพรรดิ มานาของเลเกียก็ถูกดูดมาเสริมพลังให้กับโลกนี่เอง ผู้ครองยังฝังหินแกนเวทไว้ที่หลังคอของเลเกีย เป็นหินแกนเวทที่จะมีเสียงกระซิบ บอกให้เขาฆ่าเหล่ามนุษย์ เหมือนกับมอนสเตอร์ตัวอื่นใน gate ไม่นานผู้ครองก็ได้ปลดปล่อยเลเกียผ่าน gate rank S ในญี่ปุ่นทำให้กองทัพยักษ์ของเขาไล่ทำลายญี่ปุ่น และมันจะไม่หยุดหากเลเกียใน gate ไม่ถูกสังหาร หลังจากสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของจักรพรรดิเงา เลเกียก็หลงดีใจว่าเขารอดแล้ว เขาหวังว่าจะได้รับอิสระแน่นอน เพราะจักรพรรดิเงาอยู่ข้างเขา ต้องบอกว่าเลเกียไม่รู้สถานการณ์ข้างนอกครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง หลังจากที่ตัวเองถูกจับตัวไป แต่ด้วยความที่เลเกียเป็นคนฉลาด หลังจากที่เขาได้เจอกับจินอู ซึ่งไม่ใช่แอสบอลที่เขารู้จัก เลเกียก็เริ่มตังหงิดใจ แต่เขาก็ยังสงบนิ่ง และขอให้จินอูช่วยเขาเพื่อแลกกับการที่เขาจะบอกข้อมูลต่างๆให้ รวมถึงจะช่วยจินอูต่อสู้อีกด้วย นอกจากนี้เขาจะเป็นคนที่บอกจินอูว่า พลังของจินอูไม่สามารถเปลี่ยนเขาให้เป็นขุนพลเงาได้ เพราะเหล่าจักรพรรดิเป็นแค่วิญญาณและไม่มีกายเนื้อ แม้เลเกียจะแสดงความบริสุทธิ์ใจโดยการทำสัญญาที่ห้ามโกหกกัน แต่จินอูก็ไม่ได้เชื่อใจเขา หลังจากปลดปล่อยเลเกียออกจากพันธนาการ เลเกียก็พยายามโจมตีใส่จินอูทันที แต่มันกลับไม่ได้ผล และโดนจินอูสังหาร บทบาทของเขาจึงจบลงแค่นั้น จักรพรรดิจำแลงกาย ราชันแห่งโลกมายา ยอกมุน หลังจากลี้ภัยสงครามมาพักฟื้นที่โลก ยอกมุนเป็นเหมือนคนที่หาข่าวสารต่างๆให้กับเหล่าจักรพรรดิ เขาเป็นคนแจ้งให้จักรพรรดิน้ำแข็งทราบว่ามีภาชนะของผู้ครองอย่างโกกอนฮีอยู่ที่เกาหลี ก่อนที่ทั้งคู่จะถูกอิฮาวานซุ่มโจมตีเล่นหนีรอดมาได้ ยอกมุนยังปฏิเสธที่จะเข้าร่วมแผนการสังหารจินอู เพราะเขามองว่ามันเสี่ยงเกินไป หลังจากที่จินอูสังหารจักรพรรดิน้ำแข็ง เคเรชา และราคาน ยอกมุนก็ได้รายงานเรื่องทั้งหมดแก่แอนทาเรส เมื่อแอนทาเรสมายังโลก ยอกมุนได้ใช้พลังของตนเปิด gate นับไม่ถ้วน เพื่อเรียกกองทัพมังกรที่เหลือออกมา แต่แผนการก็ล้มเหลว เพราะจินอูเปิดใช้ Dragon Flare ทำให้ตึงสมุนของแอนทาเรสรวมถึงยอกมุนไว้ได้ ก่อนที่จินอูจะใช้เคลื่อนย้ายผ่านเงา ย้ายแอนทาเรสไปยังหมู่เกาะที่ห่างไกล โดยที่ไม่ทราบถึงชะตากรรมของยอกมุนว่าเป็นเช่นไรต่อจากนั้น หลังจากที่ผู้ครองใช้จอกแห่งสังสาระเพื่อย้อนเวลากลับมาอีกครั้งตามคำขอของจินอู จินอูก็เริ่มไล่ฆ่าเหล่าจักรพรรดิอีกครั้ง โดยเหลือตัวของยอกมุนและแอนทาเรสเป็นสองคนสุดท้าย ไม่นานจินอูก็ได้เผชิญหน้ากับยอกมุนเพียงลำพัง และได้สังหารเขาลงอย่างง่ายดาย และเป็นอันสิ้นสุดบทบาทของเขาลงเพียงเท่านี้ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจทั้งตัวของมังฮวาและนิยาย Solo Leveling สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ Phoenix Next แค่เข้ามาหน้าเว็บ จะ search ชื่อเรื่องโดยตรง หรือกดตรงซีรีส์ยอดฮิตติดอันดับ ก็จะมี Solo Leveling ทั้ง 2 เวอร์ชันภายในเว็บไซต์ยังมีมังงะและนิยายอีกหลายเรื่องให้เลือกซื้อมากมาย เช่น 3 เรื่องที่อนิเมะกำลังฉายอยู่ณตอนนี้ ขอต้อนรับสู่ห้องเรียนนิยม เฉพาะยอดคนซาสกิกับพีจัง และสืบคดีปริศนา หมอยาตำรับโคมแดง เมื่อซื้อผ่านเว็บไซต์ Phoenix Next ก็มี Exclusive Postcard แถมฟรีอีกด้วย ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับ และนี่ก็คือเรื่องราวความเป็นมาของเหล่าจักรพรรดิทั้ง 9 ตนครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับผม
So just don't get overwhelmed and you'll make it out, then you'll be just fine. I promise you don't have to worry about a thing. Don't let it break you down, you got me by your side. And when you feel the difference, it'll be night and day, night and day.